เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ กลับมาพบกับช่วงผู้กล้าท้าบวกกันอีกครั้งนะครับ สำหรับครั้งนี้ โอ้โห พูดลำบากครับ เอาเป็นว่าดูกันเองละกันครับ เป็น Thiago Silva สองพันสิบสี่ ครับ บวกเจ็ด มูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านเจ็ดแสน คือถ้าจะ แหม ก็เป็นอะไรที่มูลค่าเยอะมากนะครับ แล้วก็จะบอกว่าสำหรับ Engine ใหม่รู้สึกตัวนี้จะ เล่นได้ดีนะครับ เป็นตัวที่แบบพริ้วมีความเร็วแย่งบอลเก่งนะ Engine หน้ามันเป็นกองหลังที่เหมาะมากนะ อย่างแบบ คันนาวาโลอะไรเงี้ยแบบ ก็มีน้องๆมากระซิบว่ามันใช้ได้ดีใน Engine หน้านะครับ Thiago Silva ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ โอ้ บวกเจ็ดไปเลยทีเดียว โอเค ก็ไม่มีอะไรจะให้จริงๆนะ ถ้าตีติดเนี่ย <laughs> ตีติดนี่ก็เพื่อนๆเห็นกันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ตีแตกเพื่อนๆก็จะเห็นเหมือนกันนะ ถือว่าได้แชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ โอเคน้องเขาอยากให้เอามันไปเป็นโก จัดไปครับ เอามันไปเป็นโก แล้วนอกนั้นก็จะเป็น ให้เป็นสูตรของผมนะ เอ๊ะ ยังไง โอเค สองล้าน สามบวกหกนะครับ ไม่ใช่หกบวกสามนะครับ ครั้งนี้ สูตรไหนดีผมไม่เคยมีสูตรขึ้นบวกเจ็ด ผมไม่เคยตีขึ้นบวกเจ็ดเลยนะครับ แม้แต่บวกหก ผมยังไม่เคยเลยนะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค หกกับสาม ขึ้นบวกเจ็ด ควรจะเป็นหกที โอเค ผมให้ ห้าทีแล้วกันนะครับ มา เอาแล้วนะครับ เพื่อนๆ ไม่มีแก้ตัวแล้วนะครับ นับห้าครับ หนึ่งครับผม สองครับ ห้าแล้วผมจะกดให้เมาส์หายไปนะ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ คลิกค้างจนกว่าเมาส์จะหายครับ เมาส์หายแล้ว โอ้ Thiago Silva บวกเจ็ด เฮ้ย เฮ้ย ตาย โอ้โห ร้อยหกสิบกว่าล้านนะครับ มา เรามาทำการกู้คืนนะ ขอให้ได้แบบ อย่างน้อยบวกห้าแล้วกัน หนึ่งครับผม สองครับผม ได้บวกสอง แล้วแบบนี้จะทำยังไงเนี่ย โอ้จะไปบอกน้องเขาว่ายังไงนะครับ ครับน้องนนท์ปัญญพัฒน์นะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ ก็ต้องขออภัยที่ ตีมันไม่ติดนะครับ ขออภัยน้องด้วยจริงๆนะ มูลค่าลดแน่นอนเลยนะครับ โอเค ผมสลับกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อนจะทำทุกอย่างให้น้องเลยนะเนี่ย โอเคนะ โอ้ เป็นตัวแบบ เป็นตัวหลักของทีมด้วยเนี่ย บวก บวกหกอยู่ตัวเดียวในทีมเลยนะครับ ก็โห หน้ามืดไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ ที่เห็นเห็นนะ โอเค บวกสองเนี่ยยังทำทีมแบบได้โบนัสนักเตะบวกสองอยู่นะครับ โอเค ก็ขอแสดงความเสียใจกับ น้องนนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ขอขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ไว้มาร่วมสนุกกันใหม่นะ โอเค พบกันใหม่ ครั้งหน้านะครับ จะเป็นอะไรก็กดติดตามกด subscribe กันไว้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ โอเคครับ สำหรับครั้งนี้ <laughs> ขออภัยอีกทีนะครับ น้องนนท์ <laughs> โอเค ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ